ก่อนอื่นหลินปิงจะต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือน้องวัว ซึ่งเมนูในการที่หลินปิงจะทำวันนี้ก็คือเมนูแกงอ่อมน้องวัวนะคะ แล้วน้องวัวที่ได้มาก็คือล้างทำความสะอาดแล้วไปต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ ต้มให้เปื่อยเสร็จแล้วหลินปิงเก็บโดยนำน้องวัวที่ทานที่ทำทานครั้งเดียวอ่ะมันไม่หมดใช่ไหมคะ เหลือแล้วก็แบ่งไว้โดยไปใส่ช่องฟรีซไว้ พอจะเอามาทำทานแล้วก็ละลายน้ำแข็งนะคะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้องวัวลงไปได้เลย แต่ถ้าสมมุติปกติที่เรายังไม่ทำเราจะต้องเอาไปต้มก่อนอย่างที่หลินปิงบอกเมื่อสักครู่นะคะ แต่อันนี้น้องวัวเปื่อยเรียบร้อยพร้อมทาน เราก็แค่มีขั้นตอนในการนำน้องวัวเนี้ยมาปรุง โดยเราใส่ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ โขลกใส่ลงไป เหมือนทำพริกแกงแต่หลินปิงไม่ไม่โขลกให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าต้องการให้มีเนื้อของกระเทียมแล้วก็หอมแดงแบบนี้ เวลาเราทำแกงอ่อมเนื้อพวกนี้มันก็จะยังอยู่เราก็จะเคี้ยวได้ได้เคี้ยวอ่ะพูดง่ายๆเถอะ คือจะไม่ไม่โขลกให้จนแหลกละเอียดไปหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายกับน้ำไปหมด ทีนี้ก็ตั้งกระทะตั้งหม้อตั้งหม้อตั้งกระทะ อืม ตั้งอะไรก็ตั้ง ใส่กระทะก็ใส่ ใส่หม้อก็ใส่ อันนี้ใส่กระทะเพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนมองเห็นชัดเจน แต่ถ้าเป็นหม้อก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดว่า เออ เราใส่อะไร เราปรุงยังไง อ่ะ ใส่กระทะให้เห็นชัดๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้นะคะ นี่คือสาเหตุที่ใส่กระทะ ใส่กระทะหรือใส่หม้อก็แกงได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องน่าสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ทุบค่ะ เพื่อให้ดับคาวเนาะ แต่ที่จริงตอนที่เราต้มน้องวัว เรามีการใส่ข่าใส่ขิง ใส่ตะไคร้เพื่อดับคาวแล้ว ตอนที่เราต้มน้องวัวไว้นะคะ เพื่อให้มันเปื่อย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียขั้นตอนในการต้มตรงนั้น เราพอพออยากทานก็คือเอาออกมาจากช่องฟรีซละลายน้ำแข็งแล้วก็สามารถเอามาทำทานปรุงได้เลยอ่ะพูดง่ายๆ คือเราต้มตรงนั้นไว้แล้ว เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาต้ม มันเสียเวลานะคะ อันนี้ก็คือใช้เวลาทำไม่นานเลย แค่เตรียมเครื่องมีผัก ผักที่เราอยากใส่ในแกงอ่อมมีผักอะไรตามใจเราได้เลย แต่ว่าแกงอ่อมที่มันจะเข้ากับอ่อมน้องวัว มันจะต้องเป็นผักนางเลิศ ผักอีเลิศ ภาษาไทยเรียกอะไรอะ ผักชะพูเหรอ น่าจะประมาณนะคะ นั้นนะคะ น่าจะชะพู <laughs> ที่เอามาใส่ในแกงอ่อมมันจะเข้ากันมาก หรือบางคนชอบผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวก็ได้ ชอบต้นหอมเยอะๆก็ใส่ต้นหอม แล้วแต่คนชอบเนาะ ผักแต่ละชนิดบางคนไม่ชอบกลิ่นของผักชีลาวก็ไม่ใส่ก็ได้ บางคนไม่ชอบกลิ่นของผักตัวไหนก็ไม่ใส่ แต่ว่าเราชอบบางคนก็ชอบใส่ผักกาดก็ได้นะทุกคน ผักกาดก็ ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวหลินปิงว่าถ้าใส่ลงกับผัก อ่า ผัก ผักชะพูเนี่ย ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ <laughs> อันนี้น่าจะเข้ากันที่สุดสำหรับตัวหลินปิงเองนะคะ อันนี้เราก็จะ ต้มไปสักหน่อยนึงนะคะ น้ำก็จะใส่ไม่เยอะนะ ใส่แค่คลุกคลิก พอให้ พอให้มีน้ำอ่ะ เออ จะไม่ได้แบบน้ำจงเจ๋งอะไรเยอะแยะนะคะ ใส่แค่ท่วมน้องวัว แล้วก็เวลาแกงเสร็จผักยุบใช่ไหมคะ มันก็จะพอดีกับเวลาที่เราทาน คือผัก ผักกับน้ำกับน้องวัวพอดี คือไม่ ไม่เยอะจนเกินไป คือไม่ใช่น้ำจงเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้หม้อก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะทุกคน พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็แล้วแต่ใครชอบทานไม่ชอบทานนะคะ ส่วนตัวหลินปิงเองใส่สักครึ่งช้อนชาก็ยังดี เพื่อความแซ่บนัว ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ นิดหน่อย อันนี้ใส่ไม่เยอะ เพื่อความกลมกล่อม อ่า แล้วแต่สูตรใครสูตรเรานะคะ อันนี้ตัวหลินปิงใส่ลงไปนิดนึง ผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่เพื่อให้รสชาติดูกลมกล่อมขึ้นมาอีก อ่า เป็นความชอบส่วนบุคคล ใครไม่ชอบทานก็ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำปลาร้า หนึ่งทัพพี สองทัพพี ไว้ก่อนนะ สองทัพพีไว้ก่อน เพราะว่า แกงอ่อมน้องวัวของเราไม่ได้มีปริมาณเยอะมากมายอะไรเราใส่แต่น้อยก่อนนะคะ
บ่มีตังค์หรอก
ใส่แล้วค่อยๆชิมดูรสชาติว่ารสชาติมัน มัน มันเค็มไหม อย่างที่บอก อ่ะ กลมกล่อมได้หรือยัง
เดี๋ยวให้หาที่ตั้ง
แต่ถ้าสมมุติปุ๊บเราใส่เข้าไปเยอะเกินไปมันเค็ม ทุกคนมันเอาออกไม่ได้ แต่ครั้งนี้เห็นไหมใส่ลงไปพอดี เราก็เติมผักลงไปได้เลย ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้ สะอาด ของผักที่หลินปิงใช้ก็จะมีอย่างที่บอกใบชะพูแล้วก็ ผักชีลาว อันนี้ก็ชอบนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะมีอีกอันนึงในแกงอ่อมที่จะขาดไม่ได้ก็คือต้องมีใบแมงลักนะคะ แกงอ่อมทุกชนิดต้องใส่ใบแมงลัก มันคือสิ่งที่ อยู่คู่กันมา ตั้งแต่ไหนไม่รู้ เพราะว่าเห็นสมัยคนเฒ่าคนแก่ทำโบราณทำตายายทำให้กินก็ใส่มาตลอด คือแกงอ่อมจะต้องใส่ใบแมงลักทุกครั้ง หอมกลิ่นจะหอมด้วยนะคะ อันนี้เห็นไหมทุกคนใส่ลงไปเห็นไหมผักใส่ไปตั้งเยอะก็ยุบหายไปวับกับตา น้ำก็จะคลุกคลิกแบบนี้ คือเราจะไม่ได้ใส่น้ำแบบเยอะมากมายนะคะ นี่ ผักก็หายไปหายวับ พริกเราก็จะโขลกแบบไม่ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่ประมาณเหมือนเขาเรียกแค่ทุบๆ เออ อย่างที่หลินปิงบอกแค่ทุบๆพอ อันนี้นี่ก็แค่ แค่รอผัก ผักสุกแล้วก็ทุกอย่างก็ถือเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหม ทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แกงอ่อม ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมหมู แกงอ่อมเนื้อ หรือแกงอ่อมน้องวัวที่ทุกคนเห็นก็ทำคล้ายๆกันนะ วิธีการคล้ายๆกัน ทำไม่ยาก อยู่ที่การเตรียมวัตถุดิบ อย่างน้องวัวก็คือต้องต้มให้เขาเปื่อยก่อน อ่า ล้างลวก ที่แรกลวกก่อน แล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นพอดี เสร็จแล้วเอาไปเคี่ยวให้มันเปื่อยอีกทีนึง แบบนี้ วิธีการก็เตรียมไว้ มันเป็นวิธีการเตรียมนะคะ แต่อย่างถ้าเป็น เป็นแกงอ่อมเนื้อแค่แค่หั่นเป็นชิ้นบางๆหน่อย ไม่ต้องหนามากนะคะ ก็จะอร่อย อ่า วิธีการหมูก็เช่นกัน ก็หั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแกงอ่อมน้องวัวก็จะประมาณนี้นะ ดูสิทุกคนมัน มันเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ผักก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ถ้าใครชอบผักเละแค่ไหนก็ตามชอบ เพราะบางคนก็ไม่ชอบกินผักเละๆ ชอบกินผักแค่ยังแบบเปลี่ยนสีพอก็มี บางคนก็ชอบผักนิ่มๆ ผักเละๆไปก็ได้ แต่สิ่งที่ควบคู่กันแล้วขาดไม่ได้เลยคือมันกินกับข้าวเหนียวทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันคือเข้ากันกับแกงอ่อมมากทุกคน นี่เสร็จแล้วนะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องหลินปิง Channel ไว้ด้วยนะ หรือตามช่องทางอื่นๆก็มีนะคะ อ่า เสร็จแล้วทุกคน ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจอีก เดี๋ยวหลินปิงจะมาลงให้ทุกคนดูนะคะ แล้วลองไปทำทานดูได้นะ มันทำไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ